ด้วยนะมีขู่ด้วยนะ
ต่อเนื่องกันอีกหนึ่งกรณีนะคะแม่เล็กธนาภาค่ะออกมายืนยันอีกเสียงให้ลูกสาวตั๊กบงกชว่าครอบครัวของตั๊กและเจ้าสัวบุญชัยยังรักกันเหนียวแน่นดีไม่มีกรณีมือที่3เข้ามาเกี่ยวพันแน่นอนเพราะมั่นใจในตัวลูกเขยนะคะจากความมั่นคงที่แสดงให้เห็นอยู่เสมอค่ะส่วนเรื่องไลน์ที่หลุดออกมาก็ไม่คิดว่าจะเป็นฝีมือของแม่บ้านที่ลาออกไปเพราะไม่ได้มีเรื่องบาดหมางรุนแรงกับตั๊กจนต้องทำแบบนี้
แม่บ้านเนี่ยแม่จะบอกให้ฟังว่าเขารักแม่บ้านคนนี้มาก แต่แม่บ้านคนนี้คนเราอ่ะอยู่ด้วยกันลิ้นกับฟันอ่ะมันก็เถียงกันธรรมดาใช่ไหมเถียงกันทีนี้แม่บ้านเนี่ยเขามีลูกหมายถึงเขาท้องตั๊กเนี่ยเป็นคนที่ว่าแหมสนใจลูกเขามากแล้วไม่สนใจเขาหอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รักด้วยกันทั้งคู่แหละแต่ความเป็นแม่ไงก็ห่วงว่า คือลูกเขาไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเขาแต่ถามว่าเขาก็ไม่ได้ไล่หรอกก็คือหมายถึงงอนกันอะไรอย่างนี้ไง
ไลน์นี่คือเขายอมรับนะคะว่าเขาเป็นคนทำจริงๆเรื่องแม่บ้านนะคะ
เขา ก็ยังไม่ได้ติดต่อเขาไงเขายังไม่ได้ติดต่อเขาเพราะว่าเขาอยู่ต่างจังหวัด ก็ยังไม่ได้ติดต่อว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคนเรามันก็ทะเลาะกันน่ะแล้วก็เลี้ยงก็หอมมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมแม่ก็คิดว่า เขาคงไม่นั่นหรอกเขาความผูกพันไงมันก็ยังรักอยู่อะไรอย่างเงี้ยหลายปอแม่ไม่รู้นะแต่ก็มันก็มีจริงแต่เขาก็นั่นให้ดูว่า แม่ถามว่าถ้าตั๊กจริงๆอ่ะตั๊กจะประจานถ้าเรื่องจริงอ่ะตั๊กก็จะประจาน ผัวขนาดนั้นเหรอพูดถึงนะอาจจะประจานสามีจะอะไรเงี้ย ทำไมมือที่สามเขาไม่มีหรอกจริงๆแล้วคุณบุญชัยเป็นคนดีมากนะแล้วเขาผู้ใหญ่แล้วอ่ะเขาก็ทำบุญเสร็จแล้วเขาก็กลับบ้านพอเขากลับบ้านปุ๊บเขาก็กลับตรงเวลา
ครับ
ก็ต้องติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรทั้งกรณีของป๋าเทพแล้วก็ของตั๊กด้วย
ถูกต้อง